มาเจอรถคนดังครับพี่น้อง สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม อยู่กับผมมงคลซาวด์ Studio นะครับ โอ้โห
ลุยไอ้ลุยเลย
งานนี้มาหัวลากเลยครับพี่น้อง
เว็บ
เสียบไฟก่อนเสียบไฟก่อน
มาหัวลากเลยครับนี่
เสียบ้าน
อู้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
รับใหญ่รับใหญ่
เบส6กลาง4ครับพี่น้อง เพิ่งมาถึงบ้านเจ้าภาพครับ คุ้มพลังครับพี่น้อง มีทาร์ปด้วยให้ตายสิ เมกา 9,200อู้ดิจิตอล จัดหนักจัดเต็ม
ไม่ใช่ทุ่มแล้ว
ลือจะนับแน่นอนครับพี่น้องงานนี้ เพราะว่า มาเป็นรถพ่วงเลยนะครับ มาเป็นรถพ่วงเลยครับ
ประกาศมุนจับไม้ประกาศสั้นไม่ใช่ยี่
ประกาศรัวสรารัวเบียร์ซัน <laughs> เดี๋ยวเจ้าของกำลังต่อไฟอยู่ครับ
คันนี้
โอ้จานสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห
เยอะ
ชื่ออะไรครับนี่
อำนวยซาวครับผม
อำนวยซาวโอ้เจ้าดังเลยเนาะ
ครับ เจ้าดังครับ
โอ้วันนี้มาหัวลากเลย มาเป็นรถพ่วงเลยเนาะ
ใช่มารถพ่วงเลย
นี
เราไม่เอาแบบสวยๆเราแบบบ้านๆไปเลย
่ เนาะ บ้านๆเลยครับรถพ่วงเลยครับ
ใช่ ใช่
โอ้โหเสียหน่วยหรือว่าอาจารย์อำนวยครับผม ทุกวันนี้เขาเป็นเดินสายจูนนะครับ
เดินสายจูนนะครับไม่ค่อยอยากจะเปิดเท่าไหร่
นี่ <laughs> เดินสายจูนครับอันนี้ชุดนี้ได้จูนไหมครับก่อนที่มาโรงงานเนี่ย
ครับ โอ้จูน
จูนใช่ไหม
ใช่
โอ้โหเสียดายมาไม่ทันตอนจูนเนี่ยเนาะ
เสียดายมากเลยเนี่ย
ก็คืออาจารย์จะออกงานก็คือต้องจูนก่อนใช่ไหม ทุกงานเลยไหมครับ
ใช่ ใช่ก็คือส่วนใหญ่จะทำแค่ดีเลยเบสกับกลางแรมส่วนใหญ่แต่โทน
อ๋อ เพราะว่า preset เรารู้หมดแล้ว
ใช่ว่าตู้เรามันเป็นโทนยังไงอะไร
ครับส่วนมากจะทำแค่ delay
ใช่ส่วนมากทำ delay EQ การที่มันกระทบนู่นกระทบนี่นิดหน่อยอะไรเงี้ยที่มันสะท้อน
ครับครับ แต่ตัวนี้ทำแล้ว
ใช่ใช่
อันนี้เป็นงานอะไรครับนี่
งานแห่
อ๋อนี่แห่ อันนี้เขามาให้จอดเล่นกันวะจอดเปิดกันวะอย่า
ใช่จอดเล่นตอนเย็นก่อน พรุ่งนี้แห่
สิเพยเลยครับ
สี่คน
<laughs> นี่ตู้สูตรไหนครับเรียกสูตรอะไรครับนี่
ออเดอร์สี่ครับ
ออเดอร์4
ใช่ครับ
โอ้
ดอกผสม
MS นี่นะโอ้
FS Sound
อู้ยังใช้ MS อยู่เลย
ดีนะไม่ได้เก่ามาเอ็กคอร์ดอะไรเงี้ยโอ้
มีแอคคอร์ดด้วยป่ะ
มี
ป้าทิโถ โอ้จามหน่วยรักของเก่าอยู่ได้นี่ ข้างบนเป็นอะไรนี่ครับ
PR
PR อันนี้18นิ้วอาจารย์
18 นิ้วครับ
อ๋อ18นิ้ว PR MS โอ้ฝั่งนี้นาโนวาโอ้มีทุกยี่ห้อเลยเนาะ
นาโนวา ใช่มีทุกยี่ห้อ
โอ้แจ๋วเลยครับแล้วข้างบนนี่นะ
เอเทคนิค
เอเทคนิค แล้วทุกดอกนี่มันวัตต์เท่ากันไหมอาจารย์
12 วัตต์แล้ว12 1,200 1,200 วัตต์
1,200 วัตต์ทุกตัว
ใช่
อ๋อวัตต์เท่ากันทั้งหมด
ใช่
อ๋อ
ก็คือสายงบน้อยซื้อมาทีละสองดอก
ซื้อมาทีละสองเนาะ
ใช่ใช่
งบน้อยแต่รับประกันครับ
อยากแต่อยากเล่นทุก
<laughs> นี่แหละเขาจะได้โกหกเราไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เราเล่นทุกยี่ห้อเลย
ไม่รู้ว่าไหนดังไม่ดัง
<laughs> แล้วมันยากต่อการใช้งานไหมอาจารย์ดอกลำโพงมันต่างกันเนี่ย
ถามว่าใครมีงบอ่ะแนะนำให้เล่นยี่ห้อเดียวหมดเลย
อ๋อถ้าเรางบเยอะใช่ไหม
ไอ้คือตอนนั้นก็คือเป็นสายรอง
อันนี้ อันนี้ซื้อนานแล้วเนาะตั้งแต่อาจารย์ไม่ได้ไปกรุงเทพใช่ไหมนี่
ใช่ซื้อนานแล้ว ใช่ สมัยที่ยังมือสองยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอก
เนาะ ซื้อนานแล้วครับ สมัย MS สมัยรุ่นพ่อหรือเปล่าเนี่ย MS นี่ พ่อเล่นมาก่อนใช่ไหมครับเครื่องเสียง
ใช่ ใช่ใช่พ่อเล่นมาก่อน
โอ้โห
ก็เลยสืบสานมา
แล้วเสียงกลางอาจารย์
เสียงกลางเป็น V3 to V3 ของ
อ๋อ V3 อุบ
อุบล อุบลมิวสิกซาว
ลมิวสิกซาว
ใช่
อ๋อซื้อมาใบเท่าไหร่อาจารย์
ซื้อใบเปล่ามา
ตู้เปล่ามา
ใช่ครับ
ใบเท่าไหร่ครับ
2,790
2,790 โอ้
ใช่
น่าใช้แท้
ชุดแขวน
ชุดแขวนโรงงานด้วย
ใช่
มือจับเหล็ก ตัวนี้กี่นิ้วอาจารย์นี่
12 นิ้วครับ
12 นิ้ว ดอกใช้ดอกอะไรครับ
ดอกคาเนะ
คานิ
ชนะเลิศ
ชนะเลิศ
ทู
ชนะเลิศทู
ใช่
กี่วัตต์ครับตัวนี้
น่าจะ450 วัตต์
450 วัตต์แล้วเสียงแหลมนะครับ
ใช่ เสียงแหลมเป็นคอม50 เป็นปากลาเล่
คอม 50ปากลายเล่ด้วยโอ้โห
ใช่
สุดยอดแล้วอาจารย์อำนวยนี่นะ อันนี้เป็นปากธรรมดาบ่หรือว่า
เป็นปากลาเล่
ไม่ไอ้กลางอะ ฮอนโหลดหรือว่าปากธรรมดาครับ
กลาง ปากธรรมดา
ธรรมดาเนาะไม่มีฮอนโหลด
ใช่ไม่มีฮัลโหลใช่
แจ๋วเลยครับจานต่อสายยัง
ต่อแล้ว
ต่อแล้วบ่
อ่า
เรียบร้อยแล้วนะ
ดูคุมพลังก่อนนะ
ดูคุมพลังก่อนมา
ครับ
โอ้
ก็นี่ก็เป็นหน้าลายครับขับเบส
โห โอ้นี่นะ
ใช่
โอ
เนี่ย้ที่เป็นทีเด็ดเนี่ย
ที่เด็ดเลยครับนี่
ใช่ทีเด็ดเลย
กี่แสนวิวนั่นน่ะ
300,000แล้วเนี่ย
300,000 วิว <laughs> ของช่องวังดำใช่ไหมเพจวังดำนี่โอ้โหสุดยอดเลยครับหน้าลาย
ใช่ใช่ อืม
ที่เด็ดเลยนะนี่ที่เด็ดของอาจารย์อำนวยไม่ทิ้งแน่นอนใช่ไหม
<laughs> ไม่ทิ้ง
<laughs> อันนี้เอามาขับอะไรอาจารย์
เอามาขับแหลมครับ
ขับแหลมอ๋อวันนี้เอามาขับแหลม
ใช่ ใช่
โอ้แจ๋วแจ๋ว
สมัยก่อนก็ขับเบสอะไรเงี้ยแต่ก่อนใช่
สมัยก่อนขับเบสใช่ไหม
วันนี้ต้องเอามาขับแหลมแล้ว
แล้วตัวนี้ล่ะ อันนี้แหละครับ
อันนี้เป็นเอ็กแต่ก่อนเป็นเอ็กเตอร์ก็ modify ใหม่ทั้งหมดก็เป็นใช่
อ๋อ อ๋อข้างในนี่ modify แล้ว
modify เป็นประกอบเอามาทำใหม่
ครับ
ใช่
แต่ตัวนี้ที่เด็ดเลยครับตอนนี้นี่
ตัวนี้ก็ เพิ่งได้มา
เพิ่งซื้อใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เพิ่งซื้อเมื่อ
ซื้อเท่า
ปีก่อน
นะเท่าไหร่ครับนี่
อืม
มือหนึ่งหรือมือสอง
23,000 มือสองครับ23,000ครับ
23,000
ใช่สมัยโควิดช่วงนั้น
อู้ จริงนะ
ใช่
เอากำไร500ไป
<laughs>
เออยกกลับบ้านเลยนะนี่
อาจารย์มงคลอยากได้เนี่ย
เอ้ยซื้อไงได้อ่ะคุ้มพลังครับ อันนี้ขับอะไรครับนี่
อันนี้ขับเบส
ขับเบสเนาะกลางแหลมครับผม
ใช่เล่นสามทาง
สามทางของอาจารย์สามทางเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะด้านบนอาจารย์
ก็เครื่องปรุงก็จะมีชูรสรสดี
รสดีด้วยเออ
เอ๊ะเราเล่น
น้ำปลาก็มียี่
ก็เอาข้างบนก่อนก็เราเตอร์นี่
อ๋อนี่เราเตอร์ตัวกระจาย Wi-Fi เนาะ
ใช่
รับสัญญาณ
เป็น TP Link
TP Link
ไมค์ลอยก็ CNC
CNC
ใช่ครับปลั๊กไฟก็โฮนิก
โฮนิกปลั๊กไฟ
มือสองมา
มือสอง
อันนี้ก็มือหนึ่ง
อันนี้มือหนึ่ง
9,500
9,500โอ้ใช่เนาะตอนอาจารย์ซื้อตอนโควิดเนาะ
ใช่คือกำลังจะขึ้นพอดี
โอ้โห 9,500
ใช่ครับมือหนึ่งเลย
โอ้โหมือหนึ่งนะครับพี่น้องซื้อได้ถูกมากเลยตอนนั้นถูกจริงเนาะช่วงนั้นมันลงทุกอย่างเลยครับ
ใช่
อ่ะตัวนี้ก็จะเป็น
คอร์สซื้อนานแล้วแหละ สมัยดิจิตอลยังไม่ค่อยดังเท่าไหร่ตอนนั้นก็คือซื้อมาใช้แล้วนานแล้ว
อะไรเอสลี่
เอสลี่ 4.8
4.8
ใช่
อันนี้เข้าเท่าไหร่ครับอาจารย์
เข้า 4 ออก 8
เข้า 4 ออก 8
ใช่
โอ้แจ๋วเลยเนาะ
แจ๋วเลย
78 ก็ทำมอนิเตอร์ได้สบายเลย
ใช่ทำมอนิเตอร์ได้สบาย
ตัวนี้ก็จะเป็นพวก
อันนี้เครื่องสำรองไฟ
เครื่องสำรองไฟ
อันนี้คือเรื่องเครื่องปรับแรงดัน
อ๋อตัวนี้นะ
ใช่
อ๋อไม่ใช่ตัวเดียวกันเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือยังไงครับ มีหน้าที่ทำอะไร
ไฟตกก็ปรับให้มันเป็น 220 อะไรประมาณนี้
อ๋อถ้าไฟไม่พอล่ะ ไฟมา 190เขาก็จะปรับให้เป็น
จะปรับให้ใช่แต่ถ้าไฟเกินเขาก็จะปัดลงมา
แต่ตัวนี้เป็นสำรองเฉยๆใช่ไหม
ใช่อันนี้สำรองไฟ
โอ้แจ๋วมากเลยอ่ะ
ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้ครับมีทึดอ๋อนี่เครื่องปั่น
ใช่
เครื่องปั่นเบนซินอันนี้กี่โลครับนี่5 โล
ไม่รู้
5.0 เนาะ 5.0 maximum ก็ 5.5 อ่ะจัดไป
จัดไป
อยากฟังแล้วครับ
เบอร์เร่ลง
โอ้แหลมมาแล้วครับแหลมมาแล้วหน้าลายครับพี่น้องหน้าลายนี่ตามด้วยเสียงกลางครับพอเสียงกลางเสียงแหลมนี่ก็กินขาดแล้วนะนี่ปลาหรือจะนับ
สนอกลูจักบองสนอกลูจักสนอกลูจักบองสนอกลูจักลูเกิดโมยูนะสดายละไม่กีลีโอ้โอ้เนยสดายละไม่กีลีบองสดายกันตรึมแดงเกรบองกีจรีบองสดายกันตรึมแดงเกรบองกีจรีสดายละไม่กีลีลูบองจักโน ขอเสียงหน่อยครับ โอ้ย จังซี่แหละมันคือสีม่วง ขอเสียงหน่อยครับ โอ้ย จังซี่แหละมันคือสีม่วง ขอเสียงคนยังไม่เหนื่อยหน่อยครับ
อาจารย์สุดยอดเลยนะ โอ้ แจ๋วมากเลยครับ
ยอดเลยวะ
สุดยอดเลยครับเสียง โอ้โห ระบบนี้สามทางเนาะ
ครับ สามทางครับ
โอ้ เสียงดีมากเลยครับ อาจารย์รับจูนด้วยไหมนี่
รับครับ
รับแถวไหนบ้างครับ
รับแถวไหนใช่ไหม ไปได้หมด
ไปได้หมด
แต่ขอภาคอีสานอะไรประมาณเนี้ย อ๋อ แถวสุรินทร์ บุรีรัมย์
แถวสุรินทร์ บุรีรัมย์ได้เนาะ
ใช่ ได้
อาจารย์ติดต่ออาจารย์ได้ทางไหนบ้าง
ติดต่อได้ เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊ก อำนวย กลีบม่วง
อำนวย กลีบม่วง
ใช่ครับ
ภาษาไทยเลยเนาะ
ใช่ ภาษาไทย
ภาษาไทยเลยครับ อำนวย กลีบม่วง
ใช่
เครื่องเสียงก็ถ้าสนใจก็ชุดนี้ก็เท่าไหร่ครับนี่
6 คูณ 4
6 คูณ 4 เนาะ
ใช่ครับ
เบส 6 กลาง 4
ใช่
เบอร์โทรครับอาจารย์
099
099
809
809
4514 ครับ
4514 เนาะ
ใช่ครับ
อำนวย กลีบม่วงเฟซบุ๊กครับผม
ใช่ เฟซบุ๊กอำนวย กลีบม่วงครับ
นะครับ อยู่ที่บ้าน
หนองขอน
หนองขอน
อำเภอกระสัง
อำเภอกระสัง บุรีรัมย์เนาะ
ครับผม
ไม่ใช่กะโลงเนาะ
กะโลงอยู่ฝั่งนู้น หนองขอนอยู่ฝั่งนี้
กะโลงหนองขอนก็หมู่บ้านเดียวกันแหละ แต่คนละหมู่เนาะ
ติดกันครับ
ติดกันนะ
ครับ
คลิปนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์อำนวยมากครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม สวัสดีครับ